เรามาค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขและความสำเร็จไปกับสาวน้อยท่องโลกพอดแคสต์เพื่อส่งมอบแง่คิดดีๆในการสร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ดิฉันรุ่งอรุณรุ่งนะคะ ท่านกำลังอยู่กับรายการสาวน้อยท่องโลกค่ะ พอดแคสต์ที่จะมาร่วมกันค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขความสำเร็จ ค้นพบตัวตนของเราที่แท้จริงทั้งโลกภายในและภายนอกของเราไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็นำอยากจะชวนคุณผู้ฟังนะ มาคุยกับเรื่องสุขภาพดูบ้างค่ะ คุณผู้ฟัง ซึ่งดิฉันได้นำหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ที่เอ่อต้องบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจในการที่ทำให้ดิฉันเนี่ยรับประทานอาหารเพียงมื้อเดียวในปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือหนังสือชื่อว่าแก่ช้าลงแน่แค่ปล่อยให้ท้องหิวค่ะ โดยนายแพทย์โยชิโนริ นะงุโมะค่ะ ซึ่งนายแพทย์ท่านนี้นะคะ ปัจจุบันท่านก็อายุ หกสิบ กว่าปีแล้วค่ะ แต่ตอนที่ท่านเขียนหนังสือเล่มนี้ท่านอายุ ห้าสิบหก ปีค่ะ เอ่อ ตอนนั้นนะคะ ปรากฏว่าในขณะที่อายุ ห้าสิบหก ปีอะค่ะ ได้ตรวจ ร่างกายนะคะ เราก็พบว่ามีอายุหลอดเลือดนะ เพียงแค่ ยี่สิบหก ปีค่ะ อายุกระดูกของท่านเนี่ยก็ ยี่สิบแปด ปี แล้วก็มีสมองที่อ่อนเยาว์เหมือนคนที่อายุ สามสิบแปด ปีเลยค่ะ ซึ่งนายแพทย์ท่านนี้นะคะ ก็เป็นคนที่เริ่มริเริ่มนะคะ ในเรื่องของการรับประทานอาหารมื้อเดียวจนเป็นที่รู้จักในปัจจุบันในญี่ปุ่นค่ะ เอ่อ ชื่อโยชิโนริ นะงุโมะนะคะ ก็อยากบอกว่าเป็นหนังสือที่อ่านง่ายค่ะ เพราะว่ามีภาพการ์ตูน แล้วก็ดูเหมือนว่า จะ จะพยายามทำให้ดูอ่านสนุกนะคะ แล้วก็อ่านได้ ง่ายๆ เพราะว่าภาพมันก็ฟ้องเราอยู่แล้ว หมายความว่าภาพก็บอกเราอยู่แล้วนะคะ คุณผู้ฟังนะคะ แล้วก็เพียงแค่เปิดดูภาพเนี่ย เราก็พอจะรู้นะคะ คราวนี้ในเรื่องของการที่เราจะทำยังไงให้แก่ช้า แล้วก็โดยการที่ปล่อยให้ท้องหิวเนี่ย ทำยังไง ในหนังสือเนี้ยค่ะ เขาก็จะพูดนะคะ ในเรื่องของเคล็ดลับในเรื่องของสุขภาพนะ ว่าสุขภาพที่ดีนั้นจะเริ่มต้นอย่างไร แต่ตัวท่านเองเนี่ยค่ะ ตัวผู้เขียนเองเนี่ยค่ะ บอกว่าในสมัยก่อนนะคะ ตอนที่ผู้เขียนอายุ สามสิบแปด ปีค่ะ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคมะเร็งอะ งานยุ่งมากนะคะ ก็เผลอตัวที่จะกินดื่มอย่างไม่บรรยะบรรยัง ก็ทำให้ เอ่อ รูปร่างเนี่ยมีรูปร่างที่อ้วนลงพุง แล้วก็มีภาวะหัวใจเต้นผิดปกติขึ้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว เอ่อ ในตระกูลของ ตัวผู้เขียนเนี่ยค่ะ ก็มีคุณปู่ที่อายุ ห้าสิบสอง ปีก็เสียชีวิตด้วยอาการกล้ามเนื้อหัวใจตายนะคะ แล้วก็คุณพ่อเนี่ยค่ะ อายุ หกสิบสอง ปีก็ล้มป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายด้วยกันค่ะ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยก็ทำให้ตัวผู้เขียนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองก็อาจจะอายุไม่ยืนค่ะ ในตอนนั้นที่ตรวจพบว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยนะคะ ท่านก็เลยลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างค่ะ เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยแม้แต่ต่อ เอ่อ การที่จะขับถ่ายเนี่ยค่ะ แล้วก็ต้อง เอ่อ เบ่งปัสสาวะเนื่องจากว่าตัวผู้เขียนเขาบอกว่าเป็นโรคท้องผูกนะคะ แล้วก็เบ่งขับถ่ายเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่า เรียกว่า เอ่อ จะเป็นลมในห้องน้ำแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยเกิดความคิดว่าถ้าไม่ดูแลตัวเองตอนเนี้ยเราต้องตายเหมือนคุณปู่แล้วก็คุณพ่อที่เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจแน่ๆนะคะ ก็เลย เอ่อ เรียกว่าดูแลตัวเองมาตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ แล้วก็เริ่มฝึกที่จะลองทานอาหารมื้อเดียวดูค่ะ อ่า อันนี้นะคะในเคล็ดลับในเรื่องของแก่ช้าลงแน่ แค่ปล่อยให้ท้องหิวเนี่ย ผู้เขียนก็ได้บอกถึงนะการในเรื่องของการเข้านอนเร็วแล้วก็ตื่นเช้าเนี่ย ซึ่งเป็นเคล็ดลับที่ดี นอกจากจะได้เรื่องสุขภาพแล้วก็ยังเป็นเคล็ดลับในเรื่องความงามด้วยนะคะ ซึ่งคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้ความสำคัญในเรื่องของแสงอาทิตย์ยามเช้าค่ะ แล้วก็นอนหลับในช่วงนาทีทองที่ผู้เขียนบอกเรานะคะ ก็คือในช่วงเวลา สี่ทุ่มถึงตีสองเนี่ยค่ะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่โกรทฮอร์โมนหลั่งนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ถ้าในตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ย เขาจะช่วยในการเจริญเติบโต แต่เมื่อเราอยู่ในวัยผู้ใหญ่แล้วเนี่ยค่ะ เขาก็จะโกรทฮอร์โมนเนี่ย เขาก็จะช่วยทำให้ซ่อมแซมอวัยวะต่างๆในร่างกายค่ะ แล้วถ้าหากเรานอนหลับสนิทในช่วงนี้ค่ะ มันก็จะทำให้ เอ่อ ร่างกายของเราได้ซ่อมแซมเต็มที่ เมื่อตื่นขึ้นมาเนี่ยค่ะ เราก็จะมีสมองที่ปลอดโปร่ง เพราะว่าในช่วงที่นอนนอกจากโกรทฮอร์โมนหลั่งแล้วเนี่ยนะคะ ในสมองของเราเนี่ยก็ยังมีการชำระล้างนะคะ เหมือนเป็นการล้างขยะที่มีอยู่ในสมองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ การนอนเร็วแล้วก็ตื่นเช้าเนี่ยก็จะเป็นเคล็ดลับนะ ที่ช่วยในเรื่องความงามด้วยค่ะ แล้วก็เป็นเคล็ดลับในเรื่องของการ เอ่อ ทำให้เรามีกำไรชีวิตนะคะ คนที่ตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำอะไรหลายอย่างได้เยอะแยะมากมายนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เอ่อ เคล็ดลับอีกอันหนึ่งนะที่ผู้เขียนบอกเรานะคะ ก็คือ นอกจากการนอนเป็นเรื่องแรกแล้วเนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องของอาหารที่เป็นหัวใจหลักที่ผู้เขียนให้ความสำคัญในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของเวลาหิวเนี่ยทำไมท้องจึงร้องค่ะ ในร่างกายของคนเราเนี่ยมันมหัศจรรย์ตรงที่ว่าร่างกายของเราเนี่ยค่ะสามารถที่จะทำงานได้เป็นระบบค่ะ ดังนั้นนะคะเมื่อ เอ่อมีอาหารลงถึงกระเพาะเมื่อเมื่อกระเพาะย่อยอาหารเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะส่งต่อไปยังลำไส้ แล้วทันทีที่ อาหารเนี่ยไม่มีนะคะ หมายความว่ากระเพาะย่อยอาหารหมดแล้วเนี่ย เราอ่ะก็กระเพาะก็จะส่งสัญญาณไปยังลำไส้ว่าตอนนี้ฉันฉันย่อยหมดแล้วนะนะคะ ก็จะบีบตัวค่ะ บีบตัวเนื่องจากพอเนื่องจากว่าไม่มีอาหารในกระเพาะเนี่ย พอการบีบตัวเกิดขึ้นเนี่ย มันก็เลยส่งเสียงร้อง ท้องก็เลยร้องจอกจอกขึ้นมานะคะ ตรงนี้แหละค่ะ มันก็เป็นสัญญาณที่บอกเราว่า อันเนี้ยเราจะสามารถรับอาหารเข้ามาในร่างกายได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นในช่วงขณะที่ท้องร้องเนี่ยค่ะ มันจะเป็นช่วงสำคัญค่ะ ที่ผู้เขียนบอกว่ามันจะทำให้เราย้อนกลับเป็นหนุ่มเป็นสาวได้ เพราะว่าตอนที่ช่วงท้องร้องเนี่ยเป็นช่วงที่ฮอร์โมนต่างๆเนี่ยกำลังทำงานอย่างแข็งขัน โดยเฉพาะโกรทฮอร์โมนนะคะ หรือเรียกอย่างว่าเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เรากลับเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ย ซึ่งจะมียีนเซอร์ทูอินนะคะ ที่มีสมญานามว่าเป็นยีนต่ออายุขัยนะคะ อันเนี้ยก็จะช่วยทำให้ตรงเนี้ยยีนตัวเนี้ยทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะมียีนอีกตัวหนึ่งชื่อว่าอะดีโนแพคตินนะคะ ตัวเนี้ยจะเป็นฮอร์โมนที่เรียกว่านะคะ ฮอร์โมนมหัศจรรย์ที่ช่วยให้เราเนี่ย เอ่อ เรียกว่ามีอายุยืนยาวได้ค่ะ แล้วช่วงขณะที่เราท้องร้องจอกๆเนี่ยค่ะ เป็นช่วงเวลาที่วิเศษค่ะ ดังนั้นนะคะ ผู้เขียนก็เลยแนะนำว่าให้เราเนี่ยค่ะ เอ่อ ท้องร้องก่อนแล้วค่อยรับประทานค่ะ ดังนั้นเนี่ยค่ะ เมื่อ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนในร่างกายของเราเมื่อกระเพาะว่างเปล่าเนี่ย ฮอร์โมนต่างๆที่ได้พูดไปแล้วเนี่ยค่ะ มันก็จะส่งผลทำให้ร่างกายของเราเนี่ย เอ่อ เกิดความรู้สึก เอ่อ กระตือรือร้นเกิดขึ้นมาค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยีนต่ออายุขัยนะคะ ที่จะช่วยซ่อมแซมความสึกหรอภายในร่างกายด้วย แล้วก็จะทำงานก็ต่อเมื่อเรารู้สึกหิวนะคะ แล้วก็ฮอร์โมนมหัศจรรย์เนี่ยมันจะทำความสะอาดภายในหลอดเลือด แล้วก็เป็นตัวชี้วัดความอ่อนเยาว์ของหลอดเลือดเนี่ยค่ะ และสิ่งสำคัญไอ้ฮอร์โมนมหัศจรรย์ที่ชื่อว่าอะดีโนเนคตินเนี่ยนะคะ มันทำให้เราผอมลงด้วยค่ะ คือถ้าเราผอมลงมันจะยิ่งทำงานมากขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ ช่วงเวลาท้องร้องเนี่ยจึงเป็นช่วงเวลาที่มหัศจรรย์ที่จะช่วยให้ยีนต่ออายุขัยแล้วก็ฮอร์โมนอะดีโนเพคตินเนี่ยทำงานได้ดีค่ะ เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ค่ะ ผู้เขียนก็ยังมีข้อมูลนะคะ ที่บอกเราว่า ประวัติของของมนุษย์เราเนี่ยจริงๆแล้วมนุษย์เราในตลอดเวลา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าปีที่ผ่านมาค่ะ มนุษย์เราได้ผ่านการต่อสู้ความอดอยากหิวโหย ก็คือมนุษย์ ก็จะหิจะเรียกว่าจะหาอาหารโดยการล่านะคะ โดยการล่าสัตว์นะคะ เมื่อเราหิวเนี่ยร่างกายก็จะต่อสู้กับความหิว ดังนั้นน่ะ มนุษย์จึงได้รับยีนชนิดหนึ่งค่ะ ที่ช่วยให้ดูดซึมสารอาหารให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้จากการกินอาหารแม้เพียงเล็กน้อย แล้วก็ยังช่วยเปลี่ยนอาหารเป็นไขมันเก็บสะสมไว้ในร่างกายโดยไม่นำสารอาหารเหล่านั้นออกไป ออกมาใช้ทันที ยีนที่ว่านี้ก็คือยีนอดออมค่ะ คุณผู้ฟังนะคะ ซึ่งมันจะตุนสารอาหารไว้ในรูปแบบไขมันนะคะ แล้วก็จะอยู่ได้โดยที่เราไม่อาจจะไม่ต้องกินไปอีกสักระยะหนึ่งค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยุคการกินแบบอิ่มหนำสำราญค่ะ เราอะหลังจากที่มีเรื่องเกษตรกรรมมีอุตสาหกรรมทางด้านการเกษตรเข้ามาเนี่ยค่ะ เราก็มีอาหารกินกันอย่างเหลือเฟือค่ะ ดังนั้นยีนอดออมของเราก็เลยทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือไขมันเนี่ยมันสะสมในร่างกายมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้เราอ้วนค่ะ แล้วก็เป็นผลเสียต่อหลอดเลือดแล้วก็หัวใจอย่างมากด้วยนะ การทำงานของยีนอดออมก็เลยกลายเป็นภัยในยุคนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเรากินเข้าไปนะคะ ไอ้ยีนอดออมของเราที่เขากลัวเราตายเนี่ย มันก็ทำงานมาก มันก็เลยสะสมไขมันไว้มากค่ะ เพราะฉะนั้นในมนุษย์ในยุคปัจจุบันเนี่ยก็เลยอ้วนค่ะ คุณผู้ฟัง ดังนั้นนะคะ ผู้เขียนก็เลยแนะนำว่าการกินของเราเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องกินครบสามมื้อก็ได้ค่ะ แล้วก็ควรกินอาหารนะคะ ที่เรียกว่าจะส่งผลดีกับสุขภาพเนี่ยค่ะ ก็คือการกินผักผลไม้ทั้งเปลือกนะคะ แต่ว่าต้องทำให้ความให้สะอาดนะคะ เพราะว่าอันพลังมหัศจรรย์เนี่ยที่อยู่ในผักผลไม้เนี่ยมันจะทำให้ความแก่ของเราเนี่ย เอ่อช้าลงค่ะ แล้วก็ช่วยรักษาผิวหนังที่หยาบกร้านค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังป้องกันการเกิดสิวแล้วก็กลิ่นตัวอีกด้วย เขายกตัวอย่างค่ะ อย่างเช่นเราจะกินแอปเปิลสีแดงอะค่ะ หมายความว่าเราจะกินแอปเปิลอะ เราก็ควรกินแอปเปิลทั้งผลไปเลยค่ะ เพราะว่า เอ่อสารต่างๆนะคะที่อยู่ในแอปเปิลทั้งผลเนี่ยมันจะส่งผลทำให้สุขภาพเราดีขึ้นได้ด้วยนะคะ แล้วนอกจากนี้การเลือกกินผักให้มีรสชาติอร่อยเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าให้กินผักที่ เอ่อ อย่านะคะ อย่าเรียกว่าอย่าปรุงสุกให้ให้มากนักในผักบางประเภทนะคะ ดังนั้นเนี่ย ผักบางชนิดนะคะ อาจจะต้องไปต้มหรือลวกก่อน ถ้าแต่ถ้าหากเรากินสามารถกินสดได้นะ โดยการล้างทำความสะอาดดีๆแล้วเนี่ย มันก็จะมีผลกับสุขภาพได้ดีกว่าค่ะ นอกจากนี้การรับประทานอาหารที่รับประทานอาหารโดยรับประทานทั้งทั้งเป็นผลมาจากธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นการรับประทานมันทั้งลูกเนี่ย ก็จะส่งส่งผลดีกับสุขภาพร่างกายมากกว่านะคะ มากกว่าอาหารแปรรูปค่ะ ดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการกินเนี่ยก็จะส่งผลกับเรามากๆ นอกจากการที่จะรับประทานอาหารให้ถูกนะคะ การทานผักผลไม้ การกินจนอิ่มมากเกินไปเนี่ยก็ส่งผลทำให้เราแก่เร็วเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ เราควรกินอิ่มประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วก็ควรกินโดยที่ปล่อยให้ท้องร้องค่ะ ถึง ถึงจะเริ่ม เริ่มกิน เพราะว่าบางคนเนี่ยกินจนเรียกว่าจนท้องอะค่ะ มันไม่มีเวลาว่างเลย จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ การปล่อยให้ท้องร้องเนี่ย มันหมายความว่าท้องเรามีเวลาหยุดพักค่ะ ก็เพราะเรามีเวลาหยุดพัก ลำไส้ของเรามีเวลาที่จะได้ทำความสะอาด ได้ดูดซึมสารอาหารทำความสะอาดลำไส้ อันนี้ก็จะดีกับสุขภาพร่างกาย แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ กินตลอดเวลานะคะ แล้วก็กินกินจนเรียกว่าเกินมากเกินไปก็ส่งผลเสียกับสุขภาพนะคะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการกินจึงจำเป็นมากๆนะ ดัง เอ่อ ผู้เขียนก็เลยบอกว่าเวลาของเราที่จะกินเนี่ยค่ะ เราก็ควรที่จะมีการออกกำลังกายที่ดีด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าหากไขมันสะสมมากเกินไปเราก็จะอ้วนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าป้องกันการสะสมของไขมันเราก็ควรที่จะออกกำลังกาย ซึ่งการออกกำลังกายก็มีได้หลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินนะคะ การ เอ่อ ได้ทำอะไรเร็วๆ หรือผู้เขียนเขาก็แนะนำในเรื่องของการออกกำลังกายโดยการทำงานบ้านก็ได้ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะช่วยทำให้เกิดการเผาผลาญ เอ่อ แคลอรี่ เผาผลาญพลังงานนะคะ เพิ่มมากขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ผู้เขียนเขาก็จะพูดถึงในเรื่องนอกจากเรื่องอาหารแล้วเนี่ยนะคะ ในบทสุดท้ายเนี่ยผู้เขียนเขาก็จะ พูดถึงสูตรอาหารค่ะนะคะ ที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยเรียกว่าเกิดความงดงามจากภายใน ซึ่งส่วนใหญ่สูตรอาหารที่ ผู้เขียนนำมาเนี่ยมันก็เป็นสูตรอาหารของคนญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ดิฉันก็ขอข้ามแล้วกันนะคะ เพราะว่าบางที ในส่วนผสมบางอย่างเนี่ยบ้านเราก็ไม่มีแล้วก็อาจจะหายากเกินไป แต่ที่อยากจะแบ่งปันก็คือว่าตัวผู้เขียนที่อยากถ่ายทอดก็คืออาหารที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะคะ มันเป็นอาหารที่เหมาะกับ คนในท้องถิ่นนั้นๆแล้วค่ะ อย่างบ้านเราอะค่ะ ถ้าจะมาปรับเปลี่ยนเนาะ ก็อย่างบ้านเราก็ทานอาหารที่มีตามฤดูกาลนะคะ คุณผู้ฟังก็จะเป็นการดีนะคะ แล้วก็ควรทานข้าวค่ะ ไม่ควรทานพวกขนมปังนะคะ แล้วก็การทำอาหารรับประทานเองก็จะเป็นการดีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้ก็ดัดแปลงได้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ในส่วนของการบริโภคที่อยากให้เราคงความอ่อนเยาว์ไว้เนี่ย ผู้เขียนก็ยังบอกถึงการสูบบุหรี่ การดื่มเหล้า หรือ เอ่อ การ เอ่อ ดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเนี่ย มันก็ไม่ได้ส่งผลดีต่อสุขภาพ ดังนั้นเนี่ย ถ้าหากจะดื่มเนี่ย ก็ควรดื่มในส่วนที่จะดีกับสุขภาพมากกว่านะคะ ซึ่งผู้เขียนในหนังสือเนี่ย ก็จะเป็นผักที่มันอยู่ในญี่ปุ่นค่ะ ดิฉันก็ขออนุญาตที่จะข้าม แต่สำหรับคนไทยเรานะคะ ถ้าจะเป็นเครื่องดื่มเนี่ย ดิฉันคิดว่าน้ำ น้ำเปล่าเนี่ยดีที่สุดแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าหากเราดื่มน้ำเปล่า ดื่มน้ำสะอาดเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ย มันก็จะส่งผลดีกับ กับสุขภาพระยะยาวค่ะ ตรงส่วนนี้ค่ะก็อยากบอกว่าจริงๆแล้วค่ะอันนี้มันเป็นเรื่องง่ายๆที่เราก็บางทีก็รู้อยู่แล้วเนาะคุณผู้ฟังนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการนอนนะคะการกินนะคะแต่อาจจะเพิ่มเติมมาที่ผู้เขียนเขาบอกเราว่าปล่อยให้ท้องร้องก่อนแล้วเราค่อยกินนะคะเพราะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะเพิ่มเติมเข้าไปนะคะแล้วก็ส่วนในการทำอาหารรับประทานเองแล้วคือแล้วก็งดในส่วนที่บางทีมันไม่ได้เป็นประโยชน์นะไม่ว่าจะเป็นบุหรี่เหล้าหรือคาเฟอีนอันนี้เราก็ทราบกันอยู่แล้วแต่ว่าดิฉันก็อยากจะนำมาตอกย้ำกับคุณผู้ฟังเนาะสำหรับคนวัยเดียวกันนะคะที่อยากบอกว่าพอเราอายุเยอะขึ้นนะคะเราจะใส่ใจในเรื่องสุขภาพมากขึ้นแล้วเราก็จะรู้สึกเอ่อพอรู้สึกว่าเวลาในชีวิตเราเหลือน้อยเนี่ยค่ะเราก็จะยิ่งต้องใส่ใจให้กับตัวเองมากๆเลยเพราะนั้นนะคะคุณผู้ฟังคะวันนี้เราสามารถเริ่มต้นได้ค่ะอย่าไปคิดว่าอุ๊ยฉันอายุขนาดนี้แล้วฉันจะเริ่มต้นได้เหรอดิฉันเอ่อตัวดิฉันเองมองว่าไม่เลยค่ะเราสามารถเริ่มต้นได้ตลอดเวลาค่ะดังนั้นเนี่ยเริ่มวันนี้ก็ยังไม่สายค่ะก็เราควรที่จะคิดว่าเวลาที่เหลือนับจากนี้เราควรทำให้มันดีแล้วก็มีความสุขกับตัวเองอะไรที่มันรู้สึกว่ามันฝืนมากเกินไปก็ปล่อยวางแล้วก็กลับมานะคะในสิ่งที่มันทำให้เราสามารถมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างปกติสุขและสิ่งสำคัญก็คือเอ่อการที่เราต้องพึ่งพาตัวเองนะคะคุณผู้ฟังดิฉันมองอย่างนั้นนะคะ เพราะนั้นนะคะการเริ่มต้นที่จะพึ่งพาตัวเองได้เนี่ยเราก็ควรที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีสุขภาพที่ดีมีสุขภาพที่แข็งแรงเราจึงจะพึ่งพาตัวเองได้เพราะนั้นนะคะวันนี้ก็เริ่มต้นนะคะในการดูแลดูแลสุขภาพไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ ในเรื่องของหนังสือเล่มนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับโอกาสต่อไปก็อาจจะนำเรื่องสุขภาพเนี่ยมาฝากคุณผู้ฟังนะเป็นระยะระยะเนาะเพราะดิฉันเชื่อว่านะสุขภาพที่ดีอ่ะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในหลายสิ่งหลายอย่างค่ะแล้วก็เรามาดูแล สุขภาพนะทั้งกายทั้งใจไปพร้อมๆกันนะคะเหมือนอย่างที่บอกไว้ตอนต้นค่ะว่าเรามาค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขนะคะความสำเร็จแล้วก็ตัวตนที่แท้จริงของเราไปพร้อมๆกันกับพอดแคสต์สาวน้อยท่องโลกนะคะดิฉันก็จะอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังไป ตราบเท่าที่ยังมีแรงนะคะแล้วก็จะมาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆกับคุณผู้ฟังค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ